แทบจะไม่ใช่คนธรรมดาแล้ว แทบจะเป็นคนบ้าคนหนึ่งแล้ว วันๆเนี่ยพ่นแต่แอลกอฮอล์เนี่ยต้องพกฟอกกี้เนี่ย ส่งของเป็น 10 ตลาด ขึ้นมาบนรถก็พ่นแม่ง 10 ตลาดเนี่ย พ่นแม่งทั้งตัวเนี่ย แทบจะเป็นคนบ้าคนหนึ่งแล้ว ปกติพกแอลกอฮอล์ไซส์นี้ ตอนนี้ไม่อยู่แล้วจ้า ต้องแบบนี้เลย พกแอลกอฮอล์ พกเจล ทุกอย่างครบ ที่ฉีดคอ ลูกอม ดื่มน้ำเยอะๆ นี่ครึ่งวัน เยอะพอไหม นี่อีกแก้วหนึ่ง เยอะพอไหมคะ โอ้ย แทบจะเป็นคนบ้าคนหนึ่ง จะออกส่งของแต่ละที คุณพระคุณเจ้า ขอให้โควิดหมดไปสักที เหนื่อยเหลือเกิน เพียง เหมือนไหม เหมือนคนบ้าไหม กินข้าวก็กินในรถเนี่ย คือหยุดเชื้อเพื่อชาติ แต่เรางดออกจากบ้าน เราทำไม่ได้จริงๆ ต้องขอโทษนะคะ โอ้โห ดูดิ พริกแกงทะเลพิเศษ พิเศษจุกมาก ล้นกล่องเลยจ้า อุ้ย หกเลย โอ้โห เจ๊ เจ๊กะจะไม่มีให้พื้นที่ให้กินเลยอะ คือแบบเจ๊ไม่นึกมั่งว่ากินบนรถนะฮะ จะตักยังไงล่ะเนี่ย 55 บาท เปลี่ยนกล่องใหญ่กว่านี้ได้ไหมอะ
ในวันที่ซื้อข้าวกินในรถ พริกแกงทะเลพิเศษจ้า 55 บาท แน่นขนาดนี้ หนูจะตักตรงไหนก่อนดีเนี่ย ป้าจ๋า ไม่สงสารหนูบ้างเลย
มันแน่นจนไม่รู้จะตักมุมไหนก่อนเลยเนี่ย <laughs> ขอบพระคุณนะคะ ทำไมไม่เพิ่มไซส์ให้หนูด้วย ไม่เพิ่มไซส์กล่องอะ หนูสั่งพิเศษ แต่อร่อยอยู่นะ ร้านนี้เพิ่งซื้อครั้งแรก 55 บาท เปลี่ยนกล่องให้หนูหน่อยก็ได้เจ๊ ใจร้ายอะ หกเลอะรถเหมือนเนี่ย กินก็ต้องกินในรถ กินข้างนอกก็กลัว กินในรถ รถก็เลอะ แถมเหม็นต่างหาก แต่ยอม เผื่อจะงดเชื้อได้บ้าง กลัวติดแหละ ใครไม่กลัวมั่งอะ เราต้องผ่านไป เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน กี่ปีแล้ววะเนี่ยเฮีย อุ้ย ไปดีกว่า กินข้าว กินข้าวกันค่ะ